ด้าม ด้ามหม้อหักนะครับ เดี๋ยวเราจะมา DIY ทำด้ามหม้อ ด้วยไม้ นี้กันนะครับ เราจะทำ ด้ามไม้ใส่แทนนะครับ ติดตามรับชมได้เลย นี่ก็เอา พลาสติกเก่าออกแล้วนะครับนี่ก็ด้าม เจีย โอ้พอดีพอดีพอดีเลยครับพี่น้อง อ่า ก็จะได้ออกมาแล้วประมาณตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ยิงน็อต สามตัว น็อตสามตัว ได้แล้วครับ หมูจับหม้อ DIY หม้อกระด้ำดำ โอเคครับสวยงาม พอได้ใช้ แก้ว